สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเลอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงประวัติศาสตร์น่ารู้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรียนออนไลน์มาหลายเดือนแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็หวังว่าเด็กๆยังจะสนุกกับการเรียนออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะมาเรียนกันนั่นก็คือ วิธีสืบค้นประวัติตนเองและประวัติของครอบครัวนั่นเองค่ะ สำหรับการสืบค้นประวัติของตนเองและประวัติของครอบครัวนั้น มีใครจะตอบครูได้หรือเปล่าคะว่าเราจะสามารถทราบข้อมูลของตนเองและครอบครัวของเราจากที่ไหนได้บ้างเอ่ย วิธีการง่ายๆเลยค่ะ การที่เราจะทราบประวัติของตนเองหรือประวัติของครอบครัวของเรานั้น เราก็สามารถสอบถามได้จากสมาชิกในครอบครัวของเราเอง นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนั่นเองค่ะ นอกจากการสอบถามสมาชิกในครอบครัวแล้ว เรายังสามารถทราบประวัติตนเองได้จากแฟ้มประวัติของนักเรียนที่ส่งคุณครูไว้ตั้งแต่เริ่มเข้าศึกษาในโรงเรียนนั่นเองค่ะ ครูเรเชื่อว่าเด็กๆทุกคนจะต้องทราบประวัติของตนเองอยู่แล้วใช่ไหมคะว่านักเรียนนั้นชื่ออะไร คุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไร บ้านอยู่ที่ไหน เกิดวันที่เท่าไร และตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่และโรงเรียนอะไรใช่ไหมคะ นอกจากนี้เด็กๆยังทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือว่าพี่หรือน้องของนักเรียนเอง เพราะฉะนั้นการเรียนเรื่องประวัติของตนเองและครอบครัวไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ วิธีสืบค้นประวัติตัวเองง่ายๆก็คือการสอบถามจากคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือดูจากแฟ้มประวัตินักเรียนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนว่าเด็กๆมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการเรียนเรื่องประวัติของตนเองและครอบครัวแล้วนั้นครูเลมีคำถามง่ายๆมาถามนักเรียนค่ะ ถ้าเราพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มตอบคำถามกันเลยดีกว่าค่ะ คำถามข้อที่ 1 ถามว่า นักเรียนสามารถทราบประวัติของตนเองได้จากที่ใด ตัวเลือกที่ 1 หนังสือพิมพ์ 2. สมุดจดการบ้าน หรือข้อ 3 แฟ้มประวัตินักเรียน คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ 3 แฟ้มประวัตินักเรียนนั่นเองค่ะ มาต่อที่ข้อที่ 2 กันเลย ข้อที่ 2 ถามว่า ความเป็นมาของครอบครัวตนเอง เราสามารถสอบถามข้อมูลได้จากผู้ใด ข้อที่ 1 คุณครู ข้อที่ 2 ปู่ ย่า หรือข้อ 3 เพื่อนในห้องเรียน เด็กๆ เลือกคำตอบข้อไหนกันคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่ 2 ปู่ ย่านั่นเองค่ะ บุคคลที่จะทราบประวัติความเป็นมาของครอบครัวของเราได้มากที่สุด ก็ไม่พ้นสมาชิกในครอบครัวของเราเองนะคะ คำถามข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ถามว่า ข้อใดเป็นผลดีของการศึกษาประวัติครอบครัวของเรา ตัวเลือกที่ 1 ทำให้เกิดความผูกพันในครอบครัว หรือข้อ 2 ทำให้มีฐานะมั่นคง หรือข้อ 3 ทำให้มีชื่อเสียงโด่งดัง จะเลือกคำตอบไหนดีนะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่ 1 นั่นเองค่ะ ทำให้เกิดความผูกพันในครอบครัว การที่เด็กๆทราบว่าตนเองเกิดมาจากความรักและความผูกพันของคุณพ่อคุณแม่แล้วนั้น อีกทั้งยังมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่คอยเลี้ยงดูเด็กๆด้วยความรัก จะทำให้เด็กๆนั้นเกิดความผูกพันกับครอบครัวมากขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องวิธีสืบค้นประวัติของตนเองและครอบครัวไปแล้ว เด็กๆสามารถตอบครูเลได้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะทราบข้อมูลของตัวเองได้จากที่ใดบ้างเอ่ย ก็คือการสอบถามข้อมูลจาก ครอบครัวของเราเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย และการดูประวัติตนเองจากแฟ้มประวัตินักเรียนก็ได้เป็นส่วนหนึ่งนั่นเอง หากนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ทราบประวัติของตนเองหรือประวัติของครอบครัวนั้น เด็กๆสามารถกลับไปถามคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า หรือคุณตาคุณยายของตนเองได้เลยนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะสนุกกับการเรียนออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้ครูเลลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ